นี่คือความพร้อมของกองทัพรามินทรซึ่งมีเจริงนั้นเป็นแม่ทัพ การออกศึกออกสงครามทุกครั้งแม่ทัพต้องตรวจความพร้อมของกำลังพล ว่าพร้อมจะออกศึกสงครามหรือไม่ มังรายเป็นแม่ทัพคู่กับเจริง มังรายนั้นเป็นทหาร คู่กับเจริงทำสงคราม ออกศึก เป็นทัพหน้าของรามินทร มุ่งสู่รานาไทยในครั้งนี้หวังชัยชนะ พบกับน้องเจดารานะครับรับบาทเป็นมังราย
บัดเวลานี้แม่ทัพจะเร่งออกตรวจไพร่พลทหารทั้งสี่เรา บทบาทการแสดงครับของหนุ่มผู้นำทีมงาน นีโน่สุดที่รัก รับบทบาทเป็น แม่ทัพ เจเร่ง คำสั่งเบื้องยุคคนระบาด ของพ่ออยู่หัวรามินทร ให้นำทัพเข้าสู่แผ่นดินรานาไทย ห้ามละเว้นเฉลย ลูกเด็กเล็กแดงแม้แต่คนเดียว องค์กษัตริย์รามินทร ทอดพระเนตรดูไพร่พลทหาร
รามินทรนั้นทอดพระเนตรแม่ทัพเจริงอย่างความภาคภูมิใจ เมื่อมีขุนพลอยู่เคียงพระวรกาย พระองค์ก็สบายใจขึ้นทุกครั้งที่ทำศึกทำสงคราม ชมการได้รำตรวจพลนะครับโดยใช้ทวนเป็นอาวุธของพระเอกนีโน่สุดที่รักผู้นำทีมงานครับ ท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ขณะนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดสะพานสูงนนทบุรีนะครับ ในท้องเรื่องศึกมเหสีครับ วันที่แปดนะครับจะทำการแสดงที่บ้านเลขที่สิบแปดตำบลดอนแฝดนะครับนครชัยศรีนครปฐม วันที่สิบแปดทำการแสดงที่วัดบัวแก้วเกษรนครแก้วปทุมธานี วันที่ยี่สิบนะครับที่ลพบุรี วันที่ยี่สิบเอ็ดวัดบัวแก้วเกษรนะครับปทุมธานีเช่นเดียวกัน วันที่ยี่สิบสามครับวัดน้อยเจริญสุขนะครับ นครชัยศรีนครปฐม ยี่สิบหกครับทำการกันที่อ่างทอง ยี่สิบเจ็ดครับในบางบทสุพรรณบุรี ยี่สิบแปดครับวัดบางพูนนะครับเมืองปทุมธานีครับ และที่ศาลเบงนั้นอนุสาวรีย์พันธะนรสิงห์ป่าโมกอ่างทองครับ เมื่อไพร่พล มีความเรียบพร้อมราเมนทรสั่งให้เคลื่อนกระบวนกองทัพ โดยมีเจงนั้นเป็นแม่ทัพมุ่งสู่ลานนาไทย ความแข็งแกร่งของกองทัพเป็นที่น่าพึงพอใจของราเมนทร ซึ่งมีเจริงนั้นเป็นแม่ทัพ มุ่งสู่ลานนาไทยพร้อมด้วยมังราย ขณะนี้ท่านชมผลงานการแสดงของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนให้บุตรสุทธิรัตน์นะครับลิเกมีสไตล์นะครับ กองทัพ ของแม่ทัพเจริญ